รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูเหลี่ยมนี้ครับเหลี่ยมข้ามฟรีครับ เก่งเก่งหาญอาร์มครับเจอกับพงลิน แล้วก็ บัตรครับผม วันนี้เป็นแก๊งไซส์สี่ครับ แก๊งไซส์สี่ครับมาเจอกับแก๊งหลังคาแดงครับฝั่งโน้น โอ้ยพงจะมาติดเกี่ยวอาร์มครับผม โอ้โห ลูกนี้ น้องอาร์มแก้ไม่ข้ามครับผม อาเสิร์ฟปั่นมาทางน้องอาร์มครับโอ้โหลูกนี้เปิดแตกไปครับ พอขาปั่นมาที่อาร์มครับ อาร์มปาดติดเกียร์พี่พงศ์ครับลูกนี้โอ้ยกลับคืน <laughs> เหลี่ยมข้ามฟรี ตายตายแล้วตายแล้ว <laughs> อ่ะอยู่ในกล้องหมดแล้วอยู่ในกล้องหมดแล้วนะ อยู่ในกล้องหมดอยู่ในกล้องหมดแล้ว เหลี่ยมข้ามฟรีนะเหลี่ยมข้ามฟรีนะ ไม่ได้แลกข้ามนะ อ๋อพี่พงษ์แก้มาดีครับตรงนี้ ครับเสิร์ฟมาครับลูกนี้เก่งเปิดหัวขึ้นมางานโยกครับ อามปาดลูกนี้ไม่ข้ามครับโอ้โห ติดเน็ตครับ เสิร์ฟโยงมาที่น้องอาร์มครับ ล้นไปนิดนึงโอ้โหน้องอาร์มตามแก้ไขดีครับลูกนี้ นำอยู่สามสองครับเสิร์ฟโยงไปที่พี่ลินครับพี่ลินเปิดแตกนิดนึงยังอยู่ครับพี่พงษ์แตะมาเบาไม่ข้ามครับลูกนี้ สี่สองครับผม พี่พงษ์ทำไงครับตรงนี้โอ้ยยังอยู่ครับพี่หานยังอยู่ครับลูกนี้ พี่ลินยกขึ้นมาพี่พงษ์เตะครึ่งรอบครับลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห <laughs> ร้องไห้เลยครับพี่หานร้องไห้เลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โหเข้าช่องเลยครับ เข้าช่องระหว่างน้องเก่งกับพี่หานครับลูกนี้ <laughs> พ่อค้าปั่นมาที่น้องอาร์มครับเปิดหัวแตกโอ้โหลูกนี้ โอ้โหเสิร์ฟดีครับพ่อค้า พ่อค้าสมบัติเราครับ ปั่นมาแล้วครับโยงหลังมาลูกนี้ออกไปนิดหนึ่งครับ ไม่ได้เอาขาไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาไหมพี่โม ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา พี่พงษ์กระทืบเบาๆครับลูกนี้โอ้ เรียบร้อยครับ เล่นสบายมากครับพี่พงษ์เรา พอขาปั่นมาครับ น้องอาร์มโดดกระทืบลูกนี้โอ้ยติด ติดพี่ลินครับแต่ไม่อยู่ ตอนนี้เสิร์ฟโดยน้องเก่งครับเก่งนิ้วอะไรนะ <laughs> เก่งนิ้วเพชรฆาต พี่พงษ์ปาดเบาๆมาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> พอขาปั่นมาที่น้องอาร์มครับเปิดหัวแตกไป เสียครับลูกนี้ ขาปั่นไม่รอบครับมาที่โอ้ยน้องอาร์มเปิดไม่อยู่ครับลูกที่สอง โอ้โหโดนแล้วครับตอนนี้น้องอาร์มเรา ฝั่งนี้โดนพ่อค้าโจมตีหนักแล้วครับตอนนี้ มาแล้วไม่มาครับลูกนี้ <laughs> เออปั่นจนปั่นจนขาตัวเองจะเจ็บแล้วครับตอนนี้น้องเก่ง เสิร์ฟไปครับแต้มนำอยู่สองแต้มแต้มตามอยู่สองแต้มครับพี่พงษ์แก้มาเบาๆครับลูกนี้ โอ้โห ฝั่งนู้นนำอยู่ครับหกสี่ครับครับปั่นมาที่น้องเก่งครับเรียบร้อยครับโอ้โห เสิร์ฟดีมากเลยครับพ่อค้าของเราครับ ปั่นแต่ละลูกมา ปั่นไหมแล้วครับ ยังลูกอาร์มรับอยู่ครับลูกนี้ เหยียบเบาๆโอ้โหไม่อยู่ครับ พี่หานหยอดไปลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ลูกนี้ครับกินเปล่าเลยครับ ลูกนี้กินเปล่า พี่หานหยอดไปแล้วครับไม่ข้ามครับลูกนี้ พอค้าปั่นเบาโอปั่นมาเบาๆครับลูกนี้พี่หานยกขึ้นมา อาร์มกระทืบลูกนี้เรียบร้อยครับผม พี่หานเสิร์ฟไปที่พี่ลินครับ พี่พงษ์ครึ่งรอบลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้ ตัวเต็งของสนามหลังคาแดงเราครับพงสายห้าครับ ปั่นมาที่น้องอาร์มแล้วครับน้องอาร์มเปิดหัว กระทืบลูกนี้ครับไม่ข้ามครับโอ้ ครับปั่นไปแล้วครับ ลูกนี้ออกไปครับ แต้มตามอยู่กับห้าต่อแปดครับ ขาโยกขึ้นพี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบครับลูกนี้เรียบร้อย
โอ้ยอาจารย์ที่เราดีเนาะ ตอนนั้นเราไม่กินทิมเลยเลยอ่ะ ตอนนั้นเราไม่กินทิมเลยเลยอ่ะ ได้กินไปวะ นะเองตอนนั้นเราไม่กินทิมเลย
แต้มนำอยู่แปดต่อห้าครับพอค้าปั่นมาที่น้องเกะน้องอาร์มอีกรอบครับเก่งยกขึ้นมาล้นไปนิดนึง พี่อุ้ยพี่พงษ์อยู่ครับลูกนี้เอา พี่หานยกขึ้นไปครับอาร์มแก้ซ้ายไปครับผม พี่ลิ้นยกขึ้นมาพี่พงษ์โอ้ยกระทืบเบาๆครับลูกนี้ <laughs> กระทืบเบาๆลูกนี้ เป็นผลครับ ปั่นมาที่น้องเก่งครับลูกนี้ ลูกดีครับโอ้โห พี่หานมองซ้ายมองขวาไม่รู้จะเอายังไงดีครับพี่หาน <laughs> เสิร์ฟหนีพี่หานหมดทุกลูกเลยครับออกซ้ายออกขวาหมดเลย เออ อ่ะ นำไปสิบต่อห้าครับพ่อค้าจะปั่นไปทางไหนครับ มองซ้ายมองขวา เลือกปั่นมาที่อ้ามาที่โอ้โหมันเลือกมาที่พี่หานครับ เฮ้ยเกี่ยวครับลูกนี้ พี่พงษ์ครึ่งรอบมาโอ้ยติดเกี่ยวน้องเก่งแต่ไม่อยู่ครับ เกี่ยว เกี่ยวด้วยซ้ายครับ ขาปั่นเบาๆมานาเน็ต อาร์มทำไงครับกระทืบลูกนี้เอ้ยติดโอ้โหพี่ลินเหนียวครับลูกนี้ แต่ไม่อยู่ครับผม <laughs> อ่ะมาดูพี่หานเราจะไล่ไล่ยังไงครับ จะไล่แต้มยังไง เอาแก้แล้วครับฝั่งนู้น ยกไม่ได้ครับมาติดซ้ายแล้วครับ มาดูอาร์มเราครับอาร์มกระทืบเบาๆโอ้โหลูกนี้เป็นผลครับ พี่หานไล่ไปที่ตัวยกครับพี่ลิน พี่พงษ์ครึ่งรอบมาลูกเรียบร้อยครับโอ้โห <laughs> เออ ปั่นมาที่น้องอาร์มครับน้องอาร์มเปิดหัว โอ้โหลูกนี้กระทืบไปครับเรียบร้อยครับ
ตั้งปากว่าขามเนี่ยเลยตั้งที่
อ่า นี้ไม่ข้ามครับพี่หานเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ขามองซ้ายมองขวาครับจะเลือกปั่นไปทางไหนครับเลือกปั่นมาที่น้องเก่งครับโอ้โหเก่งเปิดหัว น้องอาร์มกระทืบลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ มาดูน้องอาร์มจะเสิร์ฟไล่ยังไงครับเอ้ยน้องเก่งครับ เก่งไล่ไปที่พี่พงษ์ครับ พี่ลินยกขึ้นมาพี่พงษ์ครึ่งรอบมาเรียบร้อยโดนเกี่ยวครับโอ้โหน้องอาร์มตามไม่ทัน พ่อค้า โยงหลังมาครับ โยกขึ้นมาครับ น้องอาร์มปัดโอ้โหติดเกี่ยว ติดเกี่ยวแต่ไม่อยู่พี่ลินครับ เก่งโยงไปหลังครับ พี่ลินโยกขึ้นมาครับพี่พงษ์ซันแบ็กโอ้โหลูกนี้ พี่หานรับไม่อยู่ครับตรงนี้กระชอกออกครับ พ่อค้าปั่นโยงหลังมาที่น้องอาร์มครับ น้องอาร์มกระทืบลูกนี้ติดเกี่ยวครับโอ้โห ติดเกี่ยวอาจารย์ลินครับผม ลูกนี้วัดไหมครับลูกนี้โยงหลังมาพี่หานรับอยู่ครับ อาร์มกระทืบลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับ ยังไม่เกมครับ
การทะลุเสีย
ฝั่งนู้นนี่ ตอนนี้ตามหลังอยู่ครับหกต่อสิบสองครับ พี่พงษ์ใส่ครึ่งรอบลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับพี่พงษ์บอก
ก็เดินสายเร็วนะเดินสายมาแล้ว
<laughs> เขามีเขามีชื่อแล้วนะพงษ์หลังคาแดง <laughs> ไม่ใช่พงษ์ใส่ห้านะพงษ์หลังคาแดง <laughs> โอ้โหลูกนี้ครับเรียบร้อยครับเกมครับโอ้โห
โอ้เกินไปลูกเสิร์ฟ
จบเกมครับชนะไปสิบสามต่อเจ็ดครับผม